สวยไหมสวยไหม
สวยไหม
สวยไหม
อุ้ย ได้ได้ได้
ได้ เขาเขาพลอยพลอย
นี่ดูนี่ด้วยดูนี่ด้วย
สวยไหมสวยไหม สวยไหม อยากใส่อยากใส่
ย้ายรถแป๊บนึงค่ะพี่
ยิ้มสวยหน่อย ยิ้มสวยก่อนลูก ยิ้มสวยก่อน ยิ้มสวยก่อน ยิ้มสวยก่อน
เอ็ดหางสั่น
เอามีพี่จะมาเอาลูก
จะ จะ ว้าย
ไหนไหนไหน
จะ จะ ว้าย เหรอ
เอา
เอาก่อนข้อนั้นก่อนข้อก่อนก่อนนั้นก่อนนั้น
เอาข้อนั้น
สวยไหมพี่สวยไหมสวยไหมคะ
สวยไหม
พี่นี่บอกเข้ามาสวยบ่เป็นเด้
เออ
แต่ว่าน้องเพชรบอกสวย
จะ
เอ๋
อ๋อเขาคิดว่าเป็นพี่สิจ้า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 ก็น้องเนี่ย
เออจากกับน้องเลยน้อง
เออ
เสียงจุกจะด้วย
เล่นเก่ง
มีเสียงหนึ่งเสียงสองนะ
เต้นหน่อยเต้นหน่อย
เต้นหน่อยเต้นหน่อยเร็ว
มาเร็ว
เอาเมลอนเมลอนทำไง
เออ เขิน
เมลอนเมลอนเมลอนเลยเร็ว
โอ้เอาเต้นให้พี่ดูก่อน เอาเต้นให้พี่ดูก่อนเร็ว อุ้ยมาลงเลย
ไม่ยอมลง
ผมยอมแล้วหันแก่เลย
น่ารักน่ะน่ารักน่ารักทำไง อืม เออ
บ๊ายบายสู้ๆนะ